สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวการเปลี่ยนคอนโซลกลางนะครับของ Toyota Vigo นะครับ รุ่น J นะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับเพื่อนๆ สังเกตว่าของผมนี่เป็นรุ่น J นะครับเพื่อนๆดูครับ คอนโซลกลางจะเป็นแบบนี้เปื่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อน แล้วก็นี่ครับ เกียร์กระปุกเกียร์แบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ยางแบบนี้ครับนี่ครับเป็นยางนะครับเป็นคอนโซลแบบนี้ไม่มีหนังไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆไม่ไม่สวยครับ เปื่อยๆแบบนี้นะล้นๆแบบนี้ไม่สวยเลยครับเพื่อนนะครับกระปุกเกียร์แบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอารุ่นคอนโซลรุ่นท็อปมาใส่นะครับเพื่อน วิธีการเปลี่ยนไม่ยากเลยครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆไขน็อตออกสามตัวครับ หนึ่งสองแล้วก็สามนะครับโดยบล็อกเบอร์สิบนะครับอุปกรณ์ก็มีบล็อกเบอร์สิบแค่นี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยบล็อกเบอร์สิบหมุนตรงนี้นะครับแล้วหมุนตรงนี้อีกสองตัวนะครับเอาน็อตออกสามตัวนะครับนี่น็อตนี่ครับน็อตออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนหัวเกียร์ออกครับเพื่อนนะครับหมุนหัวเกียร์ด้วยนะครับหมุนออกเลยนะครับ หมุนทวนเข็มออกเลยนะครับหัวเกียร์ออกครับ เสร็จแล้วก็ยกคอนโซลกลางเก่าออกได้เลยครับเพื่อนนี่ยกออกมาครับเราจะเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนยกออกมาแล้วเพื่อนๆมาดูคอนโซลกลางนะครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับผมซื้อมานะครับในร้านขายอะไหล่มือสองวีโก้เนี่ย พันห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนนี่เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับนะครับเห็นไหมครับ นี่คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ มีตัวนี้คือตัวปิดเบรกมือนะครับแกะออกก่อนนะครับมันจะมีตัวปิดเบรกมือตรงนี้เพื่อก็แกะตัวปิดเบรกมือออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็ยกใส่ธรรมดาครับเพื่อนนี่ครับยกใส่ธรรมดานะครับเพื่อนนี่ครับนี่ครับยกใส่ธรรมดานะครับเพื่อนยกใส่ตรงเกียร์ก่อนนะครับนะครับใส่ให้ให้ตรงเกียร์แล้วก็เนี่ยใส่เกียร์ให้มันตรงรูก่อนครับแล้วก็ใส่เบรกมือมันตรงรูนะเพื่อนนี่ครับให้เกียร์ตรงรูนะครับกระดานเข้าเพื่อนเนี่ยดันเข้าให้สุดนะครับโอเคดันเข้าให้สุดนะครับเสร็จแล้วก็จะมีน็อตอยู่สองตัวไหมเพื่อนๆกันนี่ใช้น็อตตัวที่เราแกะออกมานะครับสองตัวนะครับนี่ครับยึดแค่สองตัวตรงนี้นะครับเพื่อนนี่แค่นี้นะครับหายึดน็อตเลยนะครับ ยึดน็อตสองตัวครับเพื่อน นี่ครับยึดน็อตเลยนะครับ ยึดน็อตในกล่องเก็บของตรงนี้แค่สองตัวครับเพื่อน แล้วก็ใช้เบอร์สิบไขให้แน่น นะครับ นี่ครับไขให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับไขเลยครับ ก็ใช้บล็อกเบอร์สิบไขให้แน่นนะครับเพื่อน โอเคแน่นแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็พอแน่นเสร็จแล้วดาวดานสุดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่หัวเกียร์คืนครับเพื่อน นี่ครับ ใส่หัวเกียร์คืนหมุนเข้าไปครับ หมุนให้สุดนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเกียร์เรียบร้อย แล้วก็ใส่ตัวปิด เบรกมือครับเพื่อนดัน ปิดให้มันตกล็อกนะครับใส่ กดลงไปครับเพื่อนนี่แค่นี้ครับ แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกอีกสองตัวเพื่อนครับนี่ นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับตรงรูมันจะมีรูของมันอยู่ครับเห็นไหมครับรูเดิมเลยครับเพื่อนไม่ได้เจาะเลยนะครับนี่ ใส่รูเดิมเข้าไปได้เลย นี่ครับเรียบร้อยครับ นะครับเพื่อนอันนี้คือถอดใส่คอนโซลกลางรุ่นท็อปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม ใส่เรียบร้อยครับปิดเก๊เรียบร้อยครับนี่ครับเพื่อน อยากที่ล้นๆเปื่อยๆเมื่อกี้นะครับ ดูไม่สวยงามนะครับรอเราใส่คอนโซลกลาง รุ่นท็อปไปแล้วเนี่ยนะครับ ทำให้สวยงามดูดีขึ้นมีที่เก็บของด้วยไหมครับที่เก็บของพร้อม มีถุงหนังหุ้มเกียร์พร้อมเลยไหมครับเพื่อน สวยงามครับในราคาที่ผมซื้อมาในร้านเพจอะไร มือสองนะครับซื้อมาพันห้าร้อยบาทครับเพื่อนนี่ครับ สวยงามครับ เรามาเปลี่ยนวีโก้ J เดิมๆของเรานะครับให้ให้มีคอนโซลกลางเหมือนรุ่นท็อปได้เลยครับเพื่อนๆตามคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถาม คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ